สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้เฮาก็พากันมา เถียงนาสาวภูพานคือเก่าเนาะจ้า
ตามสัญญาที่นัดกันไว้
จ้า
งมปลาน้ำแห้งครับพี่น้อง สูบปลาน้ำแห้งอีกเทื่อนึง หลังจากแม่คุณอ่านว่า นกที่มากินหมดแล้วได้ผมว่า วันไหนจะมาสูบผมว่า
เพิ่นเสียดายเนาะเพิ่นว่าให้คนกินดีกว่านกกินจ้า
อืม
เพิ่นก็เลยให้คุณอันโทรบอก ลูกสาวแม่ยายกับคุณแม่นให้มาสูบปลา ส่วนคุณอันกับสาวภูพานนั่น เพิ่นก็ยังอยู่แต่ภูพานจ้า เพิ่นก็ เฮ็ดแปลงผักให้แม่ยายเพิ่นก่อน
ตามมาทีหลังผักบายครับ
จ้า
เฮาก็สูบล่อเพิ่น
แม่น
เดี๋ยวเฮาก็สิไปตั้งเครื่องถ่าครับ
จ้า ให้คุณแม่นเฮ็ด ยางไปมัดปากท่อกับเครื่องสูบน้ำก่อนจ้า มันบ่คือของลูกสาวแม่ยายเนาะ ของลูกสาวแม่ยายผัดเอามาซบใส่กะ เข้ากัน อันนี้ผัด มันพิว ต้องได้หาอันมัดก่อน
มื้อนี้เฮาบ่ได้เอาเครื่องสูบน้ำเฮามาครับ ยืมกับป้าคุณอั๋นอยู่ข้างเถียง
จ้า
เพิ่นว่าเทื่อก่อนเพิ่นมาเอาปลาเพิ่นว่าเอ้า คือบ่เอาอยู่หน้าหันเพิ่นว่าเครื่องน้อยก็นี่
แม่น
มันก็สิบ่ได้ถ่าน้ำนะ
จ้า
มันสิบ่กระตุก มันสิบ่สะดุดนะ น้ำมันสิไหลตลอดเวลา เพราะว่าเครื่องมันน้อยครับ เอาเดี๋ยวผมตัดยางไปมัดปากท่อมันก่อน บ่แม่นปากท่อ มัดข้อต่อมัน ไม่ให้มันผิว เข้าใจไหม คำว่าผิวอะ
จ้า
ไม่ให้มันรั่ว
ไปจ้า ได้ฤกษ์งามยามดีแล้ว ไปตั้งเครื่องบัดนี้ เบิ่งดูมันสิคือเครื่องลูกสาวแม่ยายอยู่บ่ ให้คุณแม่นบอกกล่าวเพิ่นก่อนเด้อ สิเฮ็ดหยังกะ
มันสิเป็นคือเทื่อก่อนบ่
ที่จริงผัดเป็นเพราะหยัง เป็นนำเครื่องบ่ได้เป็นนำ เจ้าที่เพิ่น เจ้าที่เพิ่นละใจดีแท้มาแต่ละเทื่อกะ
ถุงแยง ถุงแยงมันเข้าไปตัน มันก็เลยบ่ติด
แม่น
เอากับม้างออก คิดว่าเครื่องมันพังไง บัดใดแท้ ขี้เหงื่อไปตัด
ขี้เหงื่อตัน โอ้ย น้ำก็ยังหลายอยู่เด้นี่
หมดมือสิแห้งบ่ล่ะ
ยังวะ เขาคุณอันมาสิแห้งทันบ่ อู้ปลากระบอนดีดี
ทั้งพี่บ่รู้สำยาย
บุยใบบุยใบอยู่
เจ้าว่า มันตำมันพี่บ่ค่อยว่าทั้งฝุ่นได้ เป่งเอา
แนวใดก็ได้คอยฮะ ขอแต่เจ้าเป็นคนเฮ็ด
แปลงทางมันก่อนบ่
ติดเครื่องนี่แหละก่อนลองเบิ่ง มันน่ะเป็นให้เฮาบ่ล่ะเครื่องน่ะ
มันสิไปทางไหนมาทางใดซะ สองนิ้วนี่บ่
นี่ล่ะ
หม้องนี้เลยบ่
จัดการเพิ่นเลยแหล้ว
แล้วก็แปลงทางเอาเนาะ
จ้า
นี่ครับ เครื่องของเพิ่นก็อย่างดี ยี่ห้อ
คือกัน
แม่นส่ำกันบ่เลยบ่รู้ส่ำบ่
เครื่องสาม
แรงกว่า แรงกว่าของเราร้อยหกสิบของเพิ่นสองร้อย
อ้าวแม่นบ่
แม่น เครื่องเพิ่นแรงกว่า แต่อันนี้ เฮาใหญ่กว่า
ฮอนด้าเหมือนกัน
เดี๋ยวเราก็ต้องจิกอันนี้ก่อนเอายางมาพัน
อ๋อมันพิว
อืมที่พิวหม้องนั่นล่ะ
แต่ว่าของเพิ่นน่ะเอาอัน ดินเหนียวเนาะเฮ้ยบ่แม่นดินน้ำมันจ้ะ
ดินน้ำมันดินน้ำมัน
โอ้คุณแม่นปลาบกบกบกถ่าเจ้าอยู่ได้นะ
อืมถ่าโลด บ่เกินสองชั่วโมงดอกนี่นะ ถ้าน้ำมัน ดูดตลอดน่ะ
มันต่อเนื่องเนาะแป๊บเดียว
อืม
เอาจ้าให้คุณแม่นมัดปากท่อก่อนจ้า
แปลงทางน้ำมันก่อนครับ เฮ็ดเป็นหลุมไว้คือเก่าหั่นล่ะ เพราะว่าน้ำมันสิขอดมาทางพี่นะข้อยว่าลูกสาวแม่ยาย หรือว่าจั่งใด
แม่นอยู่นี่ล่ะ อันนี้ล่ะ เฮ็ดใหญ่ๆส่ำลมก้นกระตาแหน่เด้อ บ่ค่อยหนาวแล้วจ้ะแดดร้อนแล้ว
หือ ร้อนแล้ว ร้อนบ่ทุกคน
อุณหภูมิอุ่นขึ้นแล้ว
มาที่นี่ ติดเครื่อง เบิ่งน้ำมันก่อน พอบ่ล่ะ เติมซะอีกเนาะ ขวดบ่มีบ่ขวด
เด้ทางหลังนะ
อยู่ไส
พูน จับปากเองแล้วว่ามื้อนี้
จับปากเอง
จับแล้วไหม
จับปากขวด น้ำมันร้อยหนึ่ง เบิ่งว่าสิแห้งบ่ เป็นน้ำมันเก้าห้านะครับ น้ำมันแดง ติดเครื่องมันจะเหมือนของเราหรือเปล่า ติดเครื่องมาฝั่งนี้
ฮะบาทเดียว
บาทเดียวติด อ้าว สายย่องขาดบ่ ทั้งพี่เปิดทั้งพี่ปิด เดี๋ยว ลองใหม่ก่อน อุ่นเครื่องก่อนครับ เปิดโช้คอุ่นเครื่องก่อน
เอา บ่พุ่งบ่พิงเลยโอ้
มาแล้ว
เรียบร้อยเลยคุณแม่น
ฮะ
แห้งแล้ว
จัดการเลยเนาะเอา ปลากันสิมาแล้วผม
ผู้ตื่นเต้นมากละผู้
เดี๋ยวผมก็จะไปเปิดทางน้ำให้มันไหลสะดวกรวดเร็วครับ
ป้าดจ้ะพี่น้องป่ามาแล้วผู้ บ้อนเต็มเลยผู้ อู้ยไฮนี่หลายแน่นอนลูกสาวไม่ได้ว่า มามาแล้วผู้ผู้ โอ้โห ถ้าแรงแบบนี้รับรองได้เก็บปลาเร็วแน่นอนจ้า น้ำไหลต่อเนื่อง บังเครื่องไว้พร้อมจ้า เด็ดฮ้อน โอ้ น้ำหมดเร็วแน่นอนแบบนี้ นี่จ้ะพี่น้อง หลังจากสูบไปได้สามสิบนาที เริ่มเห็นหลังปลาแล้ว ผู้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 ก็ลอยขึ้นไปแล้วผู้ ปาดผู้นะผู้ผู้ผู้
งมเลยบ่
หลายแท้
งมเลยบ่
ยังยังเดี๋ยวอีกอีกก้อนผู้
โอ้โต
โอ้โหผู้ผู้ผู้
โดดขึ้นแล้ว
ปาด
หลายกว่าเทื่อก่อนเนาะลูกสมัยยาย
พี่ลึก แมนแมน ไปละคุณแม่นผู้ผู้ผู้
ลงท่อบ่
บ่ลงบ่ลงเจ้าตันอยู่
ลงหลุมบ่
เพิ่นก็สิไปกองกันอยู่นั่นล่ะ
ว่าเครื่องน้อยแล้วก็ ยังไหลบ่ทันคือเก่าสมัยยาย
แต่ก็สิไคกว่าของเฮาอยู่
แม่น เอาถ่าอีกบ่โดนครับประมาณ
ผู้
ชั่วโมงนึงเนาะ
ผู้ผู้ผู้
ได้บ่ชั่วโมงนึงอืม
ป้าผู้
ลื่นลัดลื่นลัดอยู่ ปลาตะเพียนล้วนๆลูกสมัยยายค่อยว่า
แม่น
นกกินก็มีเด้มันตุ๋ยแล้วนกกิน
โอ้ที่เจ้าเก็บนะบ่โอ้ยมันจิกขึ้นมาเด้ฮะผู้ผู้ผู้
แม่น อ่าฮะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้
จับเลยนะลูกสมัยยายค่อยว่า
ตัวจับได้ก็จับไปก่อนบ่ป้าพาพี่น้องไปเบิ่งแหน่น่ะๆๆๆโอ้
แม่นแม่นแม่นไปเอาทางมา ไปเอาทางมาเจ้าไปเอาทางมาไป
ฮั่นโอเค
นี่ครับพี่น้องปลาตะเพียน นี่ เป็นตะลังไปไวครับผมโอ้ บ่หน่อยครับหม่องนี่นะ หลายกว่าเทื่อก่อนครับ โอ้ เสียดายเจ้าของเถียงเพิ่นบ่มาครับ เพิ่นมาภาคบ่ายเนาะ นะผมก็สิเก็บขาเพิ่นครับผมแบ่งกัน กับ เจ้าของเครื่องเพิ่นนำครับ โอ้ปลาตัวนี้นะ ถ้าเฮาบ่เอานะครับ เซ็ตนกปากหางมืดครับพี่น้องน่าเสียดาย โอ้
บ่เห็นเนาะ
ฮะ อ่ะเดี๋ยวให้ลูกสาวแม่ยายงมไปนำครับเก็บไปนำเนาะ ก็เห็นอยู่บนบ่อนอยู่แถวนี้
หึ มันลี่อยู่นี่ล่ะ เดี๋ยว ให้น้ำแห้งคักๆก่อน
แม่นบ่ ปลาอิหยังน่ะ
นี่ด็อกเตอร์
โอ้ด็อกเตอร์ เอามากวนน้ำน้ำมันก็ขุ่นล่ะลูกสาวแม่ยายมันก็บ่เห็นโตมันล่ะ
แม่นบ่
นี่
ผู้
เก็บแล้วนะครับใส่พอปิ้งแล้วเนี่ย
ผู้
พอปิ้งกินเที่ยงก่อนบ่เฮา
อุ้ย ข่อยมั่นได้ข่อยต่อเนื่องเลยได้ข่อยนะ
นี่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 ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่นี่ พี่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 น้ำมาน้ำมาน้ำมานี่ ตอนเพิ่นขึ้นไป โอ้เอาบ่ได้สำยายน้ำยังหลายอยู่
แม่นบ่มันยัง ปลาคอด้วยนะน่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 ะ
ฮะ ไม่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 นี่นี่ ปลาคอครับพี่น้องปลาคอน้อย นี่นี่นี่ เพิ่นก็สิว่าเฮาบ่เห็นเพิ่นเนี่ยเนาะ
เอาไหม
ให้ค่อยเอาบ่
จุ๊บ
มับเข้าให้นี่
อู้ทันอีก
ทันเนาะ ฮะ ผูกนี่นี่นี่
ผู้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  ว้าตัวใหญ่แท้คุณแม่
นี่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 ตัวใหญ่บ่ เห็นบ่ จับปลาโอ้เฮ้ยใหญ่บ่
โอ้ ว้า
โอ้
ว
พอดีปิ้งเลยเนี่ย
ป๊าดสามนิ้ว
พอดีเห็ดปลาส้มเนาะลูกสามยายปลาส้มปลาส้ม
จ้า โอ้โห นี่เพิ่นจิมาลีแถวนี้ล่ะลูกสาวแม่ยายวะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้น้ำแห้งอีกก่อนแป๊บนึง
โอ้โหบ่หน่อยครับผมว่า เครื่องเขาตายแล้วลูกสาวยาย
มีมาล่ะคุณแม่น
บ่ได้งมให้เมื่อยบ่ลูกสาวยาย
แม่นบ่ได้ย่างไปพูเลย
มันไหลมาเองแม่นบ่
มาดักนี่ผู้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 
โอ้เพิ่นไหลมาเอง
ผู้ผู้ผู้
ตัวใหญ่บ่
โดดขึ้นแล้วผู้
เดี๋ยวเพิ่นก็ไหลมาดักเอาหม่องนี้ล่ะเฮาหา
แม่น
เพิ่นสิลงหลุม
นี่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 มาแล้วมาแล้ว
ถ้าเฮาบ่ดักเอามันก็สิเข้าสายยางครับแล้วก็ไปถือเครื่องปั่น
ไปใส่แล้ว โอ้โห
โอ้ไปแล้ว
โอ้หลายแท้
โอ้ตั้งหลายสำยาย อ่ะน้ำสิแห้งแล้วเนี่ย เต็มตัวเต็มตัว เพิ่นก็สิมาติดตะข่ายเหล็กครับ ไปแล้ว
โอ้
ระวังเพิ่นโดดข้ามเด้อ
อืม นี
โอ้
่
เหตุการณ์สำยายถือใจเพิ่นล่ะเนาะงมปลาน้ำเพิ่น
ป้าคุณแม่นผู้ผู้ป้า
อ๋อตัว
โอ้ดีใจหลายคิดฮอดสาวผู้พานเด้
มาเด้อครับพี่น้องงมปลาน้ำขอดน้ำกันครับผม โอ้มวนมวนมวน หลายก็เทื่อก้อนครับ ถ้าบ่ขี้คุยเนี่ยเป็นกระสอบแน่นอนข่อยว่า โอ้ไปแล้วไปแล้ว ทันบ่ทันบ่ทันบ่
บ่ทัน
โอ้ย มานี่แล้วโอ้เข่านี่แล้วขา
ไปไหนแล้วบ่ ปลาคอ
นี่นี่ เข่านี่แล้วลูกธรรมยาย แน่ครับ
มันโดดข้ามไปบ่
เอาแม่ปลาข้อนี่ โดดข้ามตัวหนึง นี่ครับเครื่องก็ ยุดยุดขาดขาด น้ำมากไปเต็มสายครับ เนี่ย บางตัวก็ถูกบดไป เครื่องบด นี่ครับเครื่องบดมา คุยเดียวครับ ตัวน้อยมัน
ไปใส่หมดแล้วไปใส่หมดแล้วป๊าดผู้ผู้ผู้เดี๋ยวเด้อลูกสาวแม่ยายสิไปไล่ให้เบิ่ง
เก็บมาเลย เอาเก็บเอาเลย
ว้า วโอ้
โอ้
ยโอ้
ลื่นลัดลื่นลัดอยู่แม่เก็บแม่แม่
บ่ได้สักตัว
บ่ได้สักตัวโอ้ขึ้นไปเมื่อแล้วลูกสาวแม่ยายหนีไปเมื่อแล้วป้าโต
บ่ได้ ปลา
บ่หน่อยครับปลาเนี่ย โอ้ยอ่อนซ้อนได้ที่นี่ เอา คักแท้ที่นี่ลูกสาวแม่ยาย
ตอนนี้น้ำก็เริ่มจะแห้งแล้วจ้า โอ้เห็นหลังปลาแล้วนี่ นี่นี่ลอยมาแล้วจ้าผู้ พูน ยิบยับยิบยับอยู่ผู้จ้า
ให้มาเบิ่งผลงานตอน
ป่ะไปเบิ่งผลงานที่เฮาดักเอาอยู่หน้า ท่อเนาะจ้า เบิ่งดูคุณแม่นโซ่แน่ โอ้ มีแต่โตใหญ่ๆ
ปลาตะเพียนล้วนๆ
โอ้โห มีแต่ปลาตะเพียนทั้งนั้นเลยจ้า ให้นี้เยอะแยะนานมันบ่ให้จับดอกคุณแม่น เฮาจับมันก็แล่นกลับคืนเดี๋ยวถ้าเบิ่งโลดพูน มาไหลลงมามานี่ละ อีกสัก ยี่สิบนาทีได้ไหม อีกประมาณยี่สิบถึงสามสิบนาทีเอาแบบแห้งเป็นขี้ตมเลยจ้ะเฮาก็เก็บเลย รออีกบึดใจเดียว ป่ะลูกสาวแม่ยายพายางเบิง หลังป่าก่อน น้ำใกล้สิแห้งแล้วไปใส่หมดแล้ว พูนจ้ะ ตื่นคนบ่ ผู้ผู้ ตีงอยู่ผู้ นี่ เห็นแต่หลังไวๆจ้ะ พอดีถ้าคุณอ่านกับสาวผู้พาน เพิ่นว่าเพิ่นกำลังลงมาฮอดเตางอย นี่หลังปลาลุดลัดลุดลัดอยู่จ้ะ อู้หลายให้ อืมทางพี่ก็ยังหลายอยู่ สูบน้ำ คันแม่นเอาเครื่องลูกสาวแม่ยายมาตอนนี้ก็ยังบ่แห้งมันช้า มันบ่ต่อเนื่อง สูบพักสูบพักอยู่ ทางพี่ก็มีจ้ะ แต่น้ำยังบ่แห้งปานใดพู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  เข้าฮ่มก่อนกัตมายังบ่ได้เข้าฮ่ม คุณแม่นเพิ่นก็กลับไปเอาตะแกรงอีกอันนึง ที่มันห่างๆ โอ้ย ป๊าด พี่น้องเบิ่ง ข้าวเพิ่นแหม รถเกี่ยวกะ โอ้ แม่นไผมีไก่เนาะ มาเก็บไปเกลือไก่พู้ ข้าว ตามคันนา พู้ หลายฮ้าย จุ่มนี่แฮ่งเต็กพี่น้อง พู้ โอ้ย พู้ ตาเสียดายฮ้ายพู้ คันแม่นนาลูกสาวแม่ยายอะ พ่อไปหาเก็บแล้วเบ้อแถวนาฮะ เก็บเอาเมือเกลือไก่ ได้หลายสอบอยู่ได้ลูกสาวแม่ยายว่า เลาะเก็บออมนะ บ่แม่นเท่านาเจ้าของดอกว่านาที่เพิ่นเกี่ยวแล้ว มันเขาเอาบ่หมดก็ไปหาเก็บ หาของเพิ่นไปเก็บมาลูกสาวแม่ยายก็เห็นสองกระสอบ ป๊าด คุณอันเลาบ่รู้บ่ บ่ได้หาเลาะเบิ่งบ่ เจ้ามาเบิ่งคุณแม่น ข้าวแหม พู้ เจ้ามาเบิ่งพู้
เจ้าบ่เคยเห็นเขาบ่
โอ้ย กะถิ่มโพด
เพิ่นก็เกี่ยวเอาบ่หมดเนาะเจมันเจ
หลายแท้เดะ เจ้าเบิ่งพู้ นี่นำหมู่นี่ย่างไปนี่
ข้าวเจ้าบ่
แม่นบ่
ข้าวเจ้าบ่ให้นี่
หั่นปลาผู้ผู้ผู้
ข่อยเมื่อยแล้วลูกธรรมยาย
เมื่อยก็เข้าห่มก่อน
ข่อยเมื่อยนำเป่งน้ำแล้ว
กะไคกว่าของเฮาอยู่เครื่องกะ
ฮะ
กะไคกว่าเครื่องเฮาอยู่ อันนี้ก็ยังต่อเนื่องอยู่
อีกบ่โดนเนาะประมาณเก้านาที
ข้อยนึกว่าอีกบ่โดนเจ้าก็สิเป็นลมแล้ว
เก้านาทีนี่สี่เทื่อล่ะเป็นชั่วโมงเลย
พอดี
เว้ามานี่
เอาดมดมดมยาก่อน
อยากตุ๋ยแล้วฮ้อนแดดครับพี่น้องอันนี้ใดดีเสมอยก่อนเนาะ
จ้า พักโฮมก่อน
แล้วจึงลุยต่อ
จ้า
เอาเอาเป็นว่ากะคลิปนี้เนาะคลิปสูบน้ำปลาหน้าคุณอันก็น่าสิมีประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าคลิปหน้านี่จะพาลุยงมครับพี่เนี่ยเก็บปลาสำหรับคลิปนี้เป็นการสูบน้ำออกก่อนพอดีก็คุณอันกับสาวผู้พานก็กำลังเดินทางลงมาครับ จากบ้านกับพอดีเลยผักบ่ายกับงมปลานำกัน
จ้า
แบ่งกันเมื่อกิน แบ่งบ่แต่เขาสิให้บ่
ให้แล้วเนาะก็แม่เป็นคนบอกให้มาอัน สูบ แม่ว่าจัดการเลย แม่เมื่อก่อนเด้อ
อืมเอาเดี๋ยวเอาไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้เฮาสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สุขสบายดีสู่ขู่สักคน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปสาวผู้พานลุย เด่นขี่ตม
ผู้ลายแฮะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
จับดีๆนะพันหมีเด้อ
มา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 
โอ้ หนักแท้ที่เนี่ยโอ้